แขวงใช่ไหมฮะ ไล่ตามนี้เลยฮะแขวงทางหลวงกระบี่ครับ มีมติรับทราบผลสรุปการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกของจังหวัดต่างๆในปี 67
นะครับรถโดยสารประจำทางเราจะแยกออกมาเป็นรถในจังหวัดรถระหว่างจังหวัดใจไอ้ท่าเรือแหลมกรวดนะครับ ตัวนี้ก็จะ ต่อเชื่อมนะครับ เชื่อมโยงแล้วก็จะต่อเนื่องกับรองรับโครงการ
เชื่อมโยงจังหวัดสุราษฎร์กับจังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเส้นทางที่อยู่ด้านข้างทางสนามบินนะคะ ในส่วนโหมดการขนส่งทางราง ขออนุญาตไปสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์นี้นะคะ เป็นสไลด์ที่กระบี่ปัจจุบันนะคะ ในด้านทางถนนเนี่ยเรามีเส้นทางสำคัญที่เชื่อม ในส่วนตัวของการโครงการอันดามันริเวล่านะคะ ทางสนข.
นายสายเส้งนายกเทศมนตรีตำบลเหนือคลองค่ะ มอบผู้แทน 4นะคะ นายพันคำกิติ
ส่วนกลางก็เลยได้สั่งการให้คณะอนุกรรมการ จัดจราจรทางบกของแต่ละจังหวัดเนี่ยจะต้องมีการประชุมอย่างต่อเนื่องอย่างหน่วยงานต่างๆก็คงจะได้นำข้อมูลต่างๆมารายงานให้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มหน่วยแรกเลยฮะตั้งไป
นะครับบ้านแหลมสักก็จะรองรับตัวไทยแลนด์อันดามันวิลล่าเหมือนกันเส้นนี้นะครับ ก็จะ เดินทางจากตัว อ่าวลึกบ้านแหลมสักแล้วก็เข้าตัวเมืองนะครับ
รองนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่จะขยายจาก 4 ช่องจราจรนะคะ เป็น 6-8 ช่องจราจร ซึ่งมันมีการผ่านหน้าท่าอากาศยาน กระ